สำหรับคนที่เป็นฝ้าระหว่างคอนซีลเลอร์กับกันแดดจะลงอะไรก่อนกันนะคะ วันนี้เกดให้เคล็ดลับค่ะ เพราะเนื่องจากว่าหลายคนที่เป็นฝ้าก็อยากจะปกปิดให้ดูเนียนสวย แต่เวลาลงเนี่ยไม่รู้ขั้นตอนเอาอะไรก่อนหลังดี เกดแนะนำนะคะ อย่างแรกเลยหลังจากเราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เช็ดหมาดๆเราต้องลงอย่างแรกคือเซรั่มค่ะบำรุงต้องลงก่อนในทันทีเลย เพื่อให้บำรุงถึงผิวข้างใน หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเรามีเนี่ยรอยฝ้าด่างดำนะคะ ลงคอนซีลเลอร์แต้มไปก่อนเลย และกันแดดเป็นขั้นตอนสุดท้าย อย่างเกดเองใช้กันแดดเป็น BB กันแดด KETHY SPF 50 ก็จะลงทับ 2 ชั้น เพื่อให้เป็นเกราะคุ้มกันนะคะ ผิวเราถึง 2 ชั้น เพราะเนื่องจากว่าถ้าเราจะทากันแดดให้ถูกวิธีเนี่ยเราจะต้องทาถึง 2 ข้อนิ้ว บางครั้งโปะไปทีเดียวมันเยอะนะคะ ก็ลงทีละ 1 ข้อนิ้วค่ะ เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ เพื่อให้ผิวเนียนใสห่างไกลฝ้าด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ